ในตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานั้น มนุษย์เราต้องประสบปัญหาต่อสู้กับไฟป่ามานับครั้งไม่ถ้วน
From Fort Nelson are fleeing fires that by
Warnings across several provinces.
Those people who lived in the homes and cottages.
In the Northern Rockies Regional Municipality.
ในความพยายามที่จะปกป้องผืนป่า ถิ่นอาศัย และชีวิตอย่างสิ้นหวัง กลับมีมนุษย์บางส่วนที่คอยทำลายระบบนิเวศของธรรมชาติเรื่อยๆ
เข้าแยกตัวชายสองคนที่ก่อเหตุบุกรุกผืนป่าและจุดไฟเผา
จนเกิดเป็นวัฏจักรวิบัติ ทั้งนี้ปัญหาไฟป่าที่เกิดขึ้นนั้น ไม่ใช่ปัญหาเดียวที่มนุษย์ต้องพบเจอ สิ่งนั้นก็คือ ฝุ่น
A moment, but also these really smoky conditions.
การเกิดไฟป่านั้นมีสาเหตุหลาย
A lot of advisories
ประการแต่ฝุ่นนั้น
placed over Alberta, not only because
ในบางพื้นที่ส่วนใหญ่เกิดมาจากการเกิด
controlled fires in Alberta, but also because of what's happening in neighboring British Columbia.
ขึ้นของไฟป่า จนทำให้เกิด มลพิษทางอากาศ
In fact, there are tons of air quality alerts. It's actually the worst in
ผลกระทบจากไฟป่าที่เกิดขึ้นนั้น ไม่เพียงก่อให้เกิดความเสียหายแก่พื้นที่นั้นๆ แต่ยังส่งผลต่อสิ่งแวดล้อมและระบบนิเวศโดยรวมของโลกอีกด้วย โดยไฟป่าสร้างผลกระทบให้หลาย ๆ อย่าง เช่น พืช ต้นกล้า และต้นไม้ใหญ่หมดโอกาสเจริญเติบโต ดิน การอุ้มน้ำของดินลดลงจนไม่สามารถกักเก็บน้ำที่พืชจำเป็นต้องใช้ได้ สัตว์ป่าและสิ่งมีชีวิตได้รับบาดเจ็บ ล้มตาย หรือขาดที่อยู่อาศัย น้ำ ตะกอน และขี้เถ้า ทำให้น้ำมีสภาพที่ไม่เหมาะกับการใช้งาน ทรัพย์สินของมนุษย์ การลุกลามเข้าไหม้ที่พักอาศัยและทรัพย์สินของประชาชน อีกทั้งยังมีปัญหามลพิษทางอากาศ ที่ทำให้มนุษย์มีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ และโลกมีสภาวะอากาศเป็นพิษ ซึ่งนำไปสู่ภาวะโลกร้อนหรือสภาวะเรือนกระจก
อย่างที่ทุกคนเข้าใจกันดีว่าการเกิดไฟป่านั้นเป็นปฏิกิริยาเคมีชนิดหนึ่ง นั่นก็คือการเผาไหม้ เป็นปฏิกิริยาร่วมระหว่างองค์ประกอบหลัก 3 สิ่ง คือ เชื้อเพลิง ออกซิเจน และความร้อน นอกเหนือจากนั้นยังสามารถเกิดปฏิกิริยาลูกโซ่ที่ทำให้ความร้อนนั้นสามารถทำให้เชื้อเพลิงที่ติดไฟได้ติด หรือก็คือการลามของไฟ การเผาไหม้นั้นหากขาดองค์ประกอบใดองค์ประกอบหนึ่งไป จะไม่สามารถเกิดการเผาไหม้ได้ และการเกิดไฟป่านั้นก็เกิดจากองค์ประกอบหลักเหล่านี้ทำให้เราสามารถรู้วิธีการรับมือการดับไฟป่าได้
การเกิดไฟป่าสามารถเกิดขึ้นได้หลายวิธี ไม่ว่าจะเป็นสิ่งเร้าต่างๆ การเสียดสีของต้นไม้ ความร้อนจากสภาวะโลกร้อน หรือมนุษย์ ทำให้เชื้อเพลิงที่ติดไฟง่ายอย่างใบไม้แห้ง เกิดการเผาไหม้และลามจนเกิดไฟป่า ร้อยละ 95-99 ของการเกิดไฟป่าในประเทศไทยนั้น ส่วนใหญ่ล้วนเกิดจากฝีมือของมนุษย์ทั้งสิ้น เพราะประเทศไทยอยู่ในพื้นที่ที่ส่วนใหญ่เป็นป่าที่มีความชื้นสูง ทำให้ไม่สามารถเกิดการเสียดสีจนเกิดประกายไฟได้ หรือแม้กระทั่งความร้อนก็สามารถทำให้เกิดไฟป่าขึ้นได้ยากเช่นกัน สาเหตุที่มนุษย์ต้องเผาป่านั้น จากการสันนิษฐานพบว่าส่วนใหญ่จะมาจากพรานป่าที่ล่าสัตว์ และต้องการต้อนสัตว์มาในพื้นที่ที่จำกัดเพื่อให้ล่าได้ง่ายขึ้น หรือเป็นชาวบ้านในพื้นที่ที่ใช้วิธีการดับไฟป่าด้วยการดับด้วยไฟ นั้นคือการสร้างแนวกั้นไฟโดยการจุดไฟดักในพื้นที่ก่อนที่ไฟจะลามมาเพื่อทำให้เชื้อเพลิงขาดตอน ซึ่งวิธีการเหล่านี้เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่ใช้มาอย่างยาวนาน แต่เป็นวิธีที่เสี่ยงมากเช่นกัน เพราะถ้าไม่มีความรู้ในบริเวณที่เกิดไฟป่า อาจทำให้ไฟลุกลามได้มากขึ้นกว่าเดิม
การดับไฟมีวิธีอย่างน้อย 3 วิธี คือ การทำให้ขาดอากาศออกซิเจน ตัดเชื้อเพลิงกำจัดเชื้อเพลิงให้หมดไป ลดความร้อนทำให้เย็นตัวลง และการป้องกันไฟป่าจำเป็นต้องมีหน่วยงานที่มีความรู้ความสามารถในการให้ความรู้แก่ชาวบ้านและเป็นกำลังหลักในการดับไฟป่า การใช้อุปกรณ์ที่ดี เช่น เครื่องเป่าลม หรือโดรนที่ในปัจจุบันมีความจำเป็นมากในการดับไฟป่า การใช้โดรนในการตรวจเช็คว่าไฟจะลามไปยังพื้นที่ไหน จะสามารถรับรู้ทางออกที่ดีที่สุดได้นั่นเอง นอกจากหน่วยงานแล้ว รัฐบาลต้องออกกฎหมายหรือมาตรการที่ชัดเจน ที่จะช่วยเหลือคนในพื้นที่ที่เกิดไฟป่าบ่อยครั้งได้อย่างสุดความสามารถ
การรับมือกับไฟป่า 1. ดูแลพื้นที่ริมแนวชายป่า เก็บกวาดพื้นที่ให้โล่งเตียน ไม่มีใบไม้แห้ง กิ่งไม้แห้ง หรือหญ้าแห้งกองสุม ซึ่งอาจเกิดไฟจะเป็นเชื้อเพลิงได้ 2. สร้างแนวกันไฟล้อมพื้นที่ เพื่อสกัดกั้นไม่ให้ไฟลามไปยังพื้นที่ที่อยู่อาศัยของประชากร โดยการหมั่นกำจัดเชื้อเพลิงที่ติดไฟได้รอบๆพื้นที่ 3. เพิ่มความระมัดระวังการจุดไฟป่าเป็นพิเศษ ไม่ทิ้งก้นบุหรี่ในพื้นที่ ไม่ทำอะไรที่ก่อให้เกิดประกายไฟทำให้ไฟติด 4. หลีกเลี่ยงการประกอบกิจกรรมที่เป็นสาเหตุให้เกิดไฟป่า และการรับมือกับปัญหาฝุ่นนั้นคือการระมัดระวังตนเอง การใส่หน้ากากอนามัยในพื้นที่ที่มีระดับฝุ่นสูง สวมเสื้อผ้ามิดชิด ใช้บริการสาธารณะเพื่อลดฝุ่น หมั่นตรวจเช็คสภาพรถ เพื่อลดควันดำ งดเผาขยะ ติดตามสถานการณ์ อย่างพอดี และช่วยกันเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้แก่โลกของเรา
เฮ้ย สคริปต์หนึ่ง เทคที่6,342,481
ผลกระทบจากไฟป่าที่เกิดขึ้นนั้น ไม่เพียงก่อให้เกิด
อย่างที่ทุกคนเข้าใจกันดีว่าการเกิดไฟป่านั้นเป็น
เช็คเช็ค
เทส
<coughs> ขอบคุณครับ